ผมได้เนาะคือ Facebook นะครับ Facebook ผมเป็นคือบังวุดภูเก็ตจีไปตกปลาซึ่งก็ เพื่อนเต็มนะเต็มมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ให้กดติดตามแทนเนาะแล้วผมทำงานได้จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลา8โมงเช้าจนถึงทุ่มเบอร์โทร ตามนี้เลยนะครับใช้เบอร์เดียวนะครับ แล้วก็สามารถทักผมมาทางข้อความได้นะครับ ผมก็จะข้อมูลลงข้อมูลหลากหลายเอาไว้ให้ท่านนะครับ เพราะว่า ผมทำหลายยี่ห้อเนาะช่วงในช่วง2อาทิตย์นั้นผมจะออกไปทำข้อมูลเทคนิคอุปกรณ์ต่างๆ และการทดสอบ เพื่อจะได้เป็นข้อมูลสำหรับผู้รับของจากผมไปแล้ว และผมก็มีเพจนะครับ ผมก็จะมีการลงข้อมูลโดยของทีมแอดมินนะครับ ผมออกเรือทุกเสาร์อาทิตย์นะครับในการทำข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดลมแรงปั๊บผมก็จะเคลียร์งาน เพราะในแต่ละยี่ห้อที่ผมทำจำหน่ายก็ตามมันมีความสามารถที่เด่นกันไปยี่ห้อนี้เก่ง GPS ยี่ห้อนู้นเก่ง sounder หรือต้องการไปรวมๆผมก็จะมีข้อมูลหลากหลาย เพราะว่าแต่ละท่านต้องการนำไปใช้งานที่แตกต่างกันไปเนาะ ผมจะมีทีมแอดมินคอยตอบข้อมูลให้เบื้องต้นนะครับในเมื่อมาท่านมาทางเพจผมจะมีข้อมูลหลากหลายไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับวันนี้มาทางงานของระบบเรดาร์ซึ่งจะมีหลาย ๆ ท่านยังอาจจะไม่เข้าใจหรือมันยังค่อนข้างใหม่กับหลาย ๆ คนกับเรื่องระบบของเรดาร์นะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นของ Garmin นะครับ ซึ่งคำถามสุดฮิตเลย ติดตั้งยากไหม เพียงแค่ท่านนะครับมีไขควงมีดคัตเตอร์ ซิลิโคนนิดหน่อย หรือสว่านไฟฟ้าสว่านแบตเตอรี่ไร้สายนะครับ สามารถทำเองได้ทุกขั้นตอนซึ่งผมจะมีข้อมูลเหล่านั้นให้ทั้งหมด เพราะการติดตั้งเรดาร์นั้นเพียงแค่เราไปตั้งไว้เฉยๆ แต่ในความเฉยๆนี้มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ผมจะนำเสนอให้ว่ามีอะไรต่ออีกไหมเนาะ ส่วนประกอบหลักของเรดาร์ใน 1 ชุดนะครับ ก็จะมีพวกสายระบบ 2,000 สายไฟสายเซ็นเซอร์หลอกต่างๆ 1 ชุดนะครับ หัวให้ทิศนะครับ จออยู่ที่ว่าท่านจะเอาจอตัวไหนแต่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอ 923 จากสองข้างของ Garmin เนาะ ทั้ง 3 ชุด ซึ่งในการปรับนะครับ 1 อุปกรณ์เหล่านี้มันต้องมีการปรับเซตนะครับ จะใช้เวลาปรับประมาณต่อชุดประมาณ 40-15 นาที ถ้าผมไม่ติดสายอื่นๆนะครับ ซึ่งพอไปถึงใช้งานปั๊บเพียงแค่ท่านเข้าสายไม่กี่เส้น ผมใช้คำว่าไม่กี่เส้นเท่านั้น นะครับ ผมก็จะมีการทำข้อมูลให้ทุกอย่างนะครับเรดาร์นะครับ ระบบเรดาร์นะครับหนึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนมันก็จะเป็นลักษณะของหน้าจอเปล่าว่างๆ แล้วจะมีแดงๆ กลุ่มก้อนเป้าเคลื่อนที่นะครับ แต่เมื่อเทคโนโลยีเข้ามาถึงขั้นปัจจุบันนี้แล้วนะครับ มันมี overlay ก็คือการใส่แผนที่เข้าไป ทำให้เราเห็นเลยครับว่าลักษณะเกาะอ๋อแดงๆนี้เป็นกลุ่มเมฆฝนที่จับตัวลอยอยู่ สายตาเราในการบังคับมองเห็นแต่ละบุคคล อาจจะถ้าเป็นบุคคลพิเศษหน่อย มองในที่โล่งๆอาจจะมองได้ถึง 4 กิโล 5 กิโล 6 กิโลก็แต่เรดาร์มันไปได้มากกว่านั้น สูงสุดถึงประมาณ 70กว่ากิโลเมตรโดยประมาณ แล้วถ้ากลางคืนกับสิ่งที่เราสายตาเรามองไม่เห็นเรดาร์ก็สามารถเข้ามาช่วยในการมองเห็นนะครับ เห็นในสิ่งที่ตาเราไม่เห็นนะครับ สิ่งทุกอย่างวัตถุทุกอย่างที่ลอยโผล่น้ำขึ้นมาประมาณ เกือบฟุตมันก็สามารถจับได้นะครับรู้เราสามารถเบี่ยงเรือไปได้เจอกลุ่มพายุฝนอย่างเช่นลักษณะนี้มีกลุ่มพายุฝนมาเราจอดอยู่กลางทะเลสมควรที่จะวิ่งไหมอย่างเช่นประมาณนี้ความหนาของมันเท่าไหร่ เราแตะเข้าไปที่พื้นที่นั้นเพื่อจะทำการค้นหาเป้า มันก็จะบอกนะว่า1จุดที่เราตั้งไว้หรือแบบไม่ต้องลึกมากแตะกาบาดเอาไว้ เราก็รู้ว่ากลุ่มพายุฝนนี้เคลื่อนมาเร็วไหมถ้าไม่เร็วมากนั่นลักษณะของที่มีลมน้อยแต่ถ้ามันเคลื่อนมาเร็ว นี่ลักษณะของแบบพายุมันเริ่มแรงเราสามารถวิ่งเรือเข้าไปแอบเกาะต่างๆณบริเวณนั้นๆได้นะครับซึ่งตอนนี้อย่างหมวดสาธิตตัวนี้มันตั้งอยู่ที่ 0.3 nautical mile ซึ่งพอเป็น nautical mile เอ๊ะมันเท่าไหร่มันกี่เมตรด้วยความที่เราเคยชินแต่สำหรับไตเรืออาชีพเมื่อเห็นคำว่า 0.3 เข้ามาเขาจะตีความได้เลยว่ามันระยะเท่าไหร่แต่เหมือนผมหรือหลายๆท่านหรือบางท่าน เอ๊ะมันเท่าไหร่ ตั้งเป็นเมตร ห่างออกไปจากเรือ 2,000 เมตร 2 กิโลอุ้ยมันอยู่ใกล้นี่หว่าเราก็สามารถวิ่งเรือเพ่นได้ นี่ครับการตกปลามู่คู่ความปลอดภัยในยามค่ำคืนเพราะถ้าเป็นกลางวันแน่นอนครับสายตาเราก็สามารถมองเห็นได้กับกลุ่มพายุ นะครับแต่ถ้ามันอยู่นอกเขตสายตานี่คือบทบาทหน้าที่ของระบบเรดาร์นะครับและที่ได้นอกเหนือจากเรดาร์เมื่อท่านต้องการเสริมเข้าไปอีกในตัวการมินตัวนี้ก็จะมีระบบของแผนที่ ก็จะมีแผนที่เดินเรือแผนที่3มิตินะครับมาครบเครื่องมาครบสูตรนะครับเป็นแผนการมินน่าจะเป็นแบรนด์เดียวในตลาดนะครับที่ใช้เป็นแผนที่ของตัวเองใช้ชื่อว่า G2 นะครับคือ G2 นั่นเองนะครับ ก็มีการแผนที่ตกสำหรับตกปลาใช้ชื่อว่า Fishing Map นะครับ แผนที่เพื่อการเดินเรือนำทางก็จะมีตัวนี้ให้มาถ้าว่าท่านจะได้แผนที่หลักๆมาเลย3แผนที่กับทางการมินนะครับเป็นแผนที่ของตัวเขาเองเนาะ ตัวของระบบของ Sounder ก็จะมีครับดั้งเดิมก็คือความถี่ธรรมดาในการแยกเชื้อปลาที่เก่งนะครับ อยู่แล้วมันสามารถเลือกหัวได้ประเภทหลายๆหัวมากนะครับเท่ากับว่าท่านมีทั้งระบบเรดาร์มีทั้ง sounder มีทั้งสแกนข้างอ๋อไม่พลาดกับระบบสแกนข้างสแกนข้างท่านก็มีมาพร้อม ในหนึ่งรุ่นมีเรือลำเก่งหนึ่งลำอยากได้เทคโนโลยีครบแต่อยากได้แบบไม่ให้เกะกะมากหนึ่งจอครบทุกอย่างแต่สำหรับบางท่านผมต้องการแยกได้ไหมเหล่านี้ผมจะมีข้อมูลอธิบายเลยว่าแยกได้แบบนี้ ไม่แยกได้แบบนี้แบบไหนจะดีกว่าหรือสะดวกแบบไหน เพราะท่านเป็นผู้เลือกเพราะท่านเป็นผู้จ่ายผมจะมีข้อมูลแนบให้เหมาะกับความต้องการนะครับทีนี้เอ๊ะมันเปิดหน้าต่างเดียว ถ้าเกิดเราต้องการเปิดครบนะครับคอมโบ แตะเข้าไปเลยนะครับ GPS Radar ต้องการดูอย่างเดียว อยากดูจอเดียวในขณะขับเรืออยู่ขับเรือไปด้วยโอ้เรือมีความเร็วจะกดเมนูเข้าอันนู้นเลือกอย่างนี้มันก็ยุ่งยากแตะไปที่จอครับนี่คือสไตล์ของ Garmin ซอฟต์แวร์ที่พัฒนาค่อนข้างสูงสุดในตลาด แตะไปที่จอนั้นๆมันก็นำเสนอเฉพาะจอนั้นทันที ย้อนกลับมาเหมือนเดิม นะครับแต่ถ้าเกิดซอฟต์แวร์พัฒนาไม่แรงต้องกดเมนูอย่าลืมนะครับเรือทุกท่านเป็นเรือที่มีความเร็วหรือเรือไม่มีความเร็วตามมันคือสิ่งที่เราขับอยู่แล้วเคลื่อนที่ กดเมนูเลือก GPS อย่างเดียวขณะนั้นเชื่อไหมครับว่าสายตาเราจะลดกับการมองเห็นสิ่งด้านหน้าจะวุ่นวายเรื่องของการดูจอแต่เมื่อมีเทคโนโลยีที่ตอบทันการเตะปั๊บมาเลยหรือ3จอนะครับย้อนกลับก่อนนะครับในหน้าหลัก เพื่อจะเลือก combo เรื่องของระบบ3อย่าง อันนี้ยังไม่ได้ปรับเซตนะครับ sounder ธรรมดา sounder ภาษีสูงสแกนข้างเปิด3อย่างหรือจะใส่เรดาร์ไปก็ได้ อยากดูสแกนข้างอย่างเดียวเลยเตะไปครับ มาทันทีมาทันการเพียงแค่ปลายนิ้วเตะสัมผัส นี่คือเทคโนโลยีที่พัฒนามานะครับกับเรือลำเก่งของท่าน ผมจะมีข้อมูลหลากหลายบางผมไม่ต้องการเรดาร์ผมต้องการอย่างนี้อย่างนี้ เรามาคุยกันนะครับตามเบอร์โทรนะครับที่ต้นคลิปนะครับตามเบอร์โทรเหล่านั้นเวลาทำการเหล่านั้นเฟซนั้นเฟซเดียวนะครับเพจนั้นเพจเดียว ถ้าใช้คำว่าอย่างที่ผมเจอมา 2-3 คืนที่ผ่านมาว่าเป็นทีมงานบังวุฒิเหล่านั้นคือมิจฉาชีพผมขอแจ้งว่าเหล่านั้นคือมิจฉาชีพถ้าใช้คำว่าเราคือทีมงานบังวุฒิผมใช้คำว่าเหล่านั้นคือมิจฉาชีพผมจะใช้เฟซเดียวนะครับบังวุฒิภูเก็ต GPS ตกปลาและเพจ Bw Phuket GPS ตกปลาเท่านั้นเบอร์โทรเบอร์เดียว 0844413506 เน้นย้ำครับเบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นย้อนกลับปึ๊บกลับมาแล้วนะครับต้องการดู sounder ธรรมดาอย่างเดียว เพราะหนึ่งทุกท่านไม่ว่าผมหรือใครก็ตามเราจะมาทางเรื่องของการใช้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตทุกอย่างชอบ touch ชอบแตะมันเร็วมันลัดขั้นตอนมันลัดเวลาให้ได้เยอะนะครับต้องการดูความถี่สูงแตะเข้าไป อยากจะดู3จอแล้วย้อนกลับ1ครั้งกลับมาทันทีกลับมาทันการนะครับ นี่คือข้อมูลนะครับเรื่องของการนำเสนอข้อมูลในหมวดสาธิตซึ่งจากหน้างานผมจะมีข้อมูลอีกประเภทหนึ่งว่าเนบมาเจอเรือกลางคืนแบบไหนเจอสิ่งลอยผิวน้ำแบบไหนก็จะมีข้อมูลหลากหลายหรือ ท่านหาไม่เจอทักผมมาทาง Facebook หรือโทรมาถามว่าขอข้อมูลตัวนี้เพราะผมค่อนข้างจะลงคลิปมากมากมากถือว่ามากๆณเวลานี้เลย นะครับเพราะว่ามันมีแต่ละยี่ห้ออย่างเช่นยกตัวอย่างของ Garmin ในแต่ละ Garmin นั้นก็จะมีในตระกูล FF Striker นะครับ Echo GPS Map ใน4รุ่นหลักเหล่านี้มันมีอีกรุ่นย่อยอีกหลายรุ่นผมเลยพยายามทำคลิปออกมาหลากหลายนะครับทำให้เห็นหลากหลายเพราะทุกท่านต้องการก็ต่างกันบางท่านก็ใช้เรือประเภทไม่เหมือนกัน นะครับทุกอย่างพยายามให้สอดคล้องให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ณเวลานี้จะคุยเรื่องของระบบเรดาร์ เชิงเดียวไม่มีแผนที่เรดาร์แบบ overlay มีแผนที่ นะครับซูมแยกกันไปเลยอิสระ อีกจอหนึ่งซูมใกล้ๆเพื่อความปลอดภัยเห็นชัดนะครับอีกจอหนึ่งซูมไกล อยู่ที่เราเลือกนะครับ ขอฝากสำนักการมินไว้ด้วยครับเรื่องของระบบเรดาร์มันมีข้อดีมากกว่าที่ผมอธิบายโทรมาสอบถามโทรมาคุยโทรมาปรึกษากันได้เนาะขอฝากสำนักการมินไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับ ผมจะทำระบบเรดาร์เหล่านี้ให้เป็นสิ่งที่ง่ายนะครับ เพราะว่าหนึ่งทุกท่านสามารถติดตั้งได้เองทั้งหมดนะครับ ผมจะมีข้อมูลแน่นหมดตอนนี้ผมลงสัญญาณระบบทุกอย่างแล้วนะครับ สังเกตนะครับ เมนู ส่งสัญญาณของระบบเรดาร์กำลังเริ่มหมุน นะครับ นี่ผมตั้งไว้อันนี้มันเป็นห้องของบริษัทเนาะมันจะมีนะครับฟังเสียงนะครับ มีการยิงสัญญาณออกมาแล้ว ยิงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สัญญาณก็เลื่อนหันเรียบร้อยแล้ว มีการเคลื่อนเรียบร้อย ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะผมจะทำเรื่องยากต่างๆ ให้เป็นเรื่องง่ายให้ได้ทั้งหมดจะมีข้อมูลต่างแนบให้เนาะ นี่ลดระยะเพิ่มระยะแตะเข้าไปนะครับ นี่ผมตั้งอันนี้อยู่ในห้องเนาะสัญญาณพวกการสังเกตที่ปื้นแดงๆหนึ่งเราอยู่ในอาคารนะครับในห้องทดสอบนะครับ มันก็เป็นการสะท้อนกลับมาเป็นปื้นออกมานะครับ
นี่ครับ <coughs> ลักษณะของซังนี่เส้นขีดๆบ่งบอกว่าอยู่ทางซ้ายเรือเรานะครับซ้ายเรือเรา ยังมีกอซังอยู่ ถ้าเป็นกลางคืนบอกเลยว่าเรดาร์ช่วยได้เยอะนะครับมองได้เยอะต่อให้เป็นกลางวันนั้นเป็นกลางวันแดดจ้าแดดแรงมาก แต่เมื่อฝนตกหนัก หรือช่วงลมฤดู ตะวันออกลมตะวันออกมาจะมีกลุ่มก้อนฟันจากประเทศเพื่อนบ้านมาก็ตามเรดาร์จะมาทดแทนการมองเห็นของท่านทันทีนะครับมันช่วยได้เยอะนี่ครับลักษณะของกอซัง เข้ามาแล้วนะครับอยู่ทางซ้ายเรือนะครับ ต้องการระยะเราก็เลือกกาบาดไปหานะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมเข้าไปหน้าของเรดาร์ก่อนนะครับ เข้าไปหน้าเรดาร์อย่างเดียวเราจะรู้ระยะสิ่งนั้น <coughs> มันอยู่ระยะที่เท่าไหร่นะครับเลือกกาบาดเข้าไป เลือกกาบาดไปปั๊บ หมุนซูม พอตัวนี้ผมใช้ระบบล็อกเป้าเข้าไปแล้วนะครับทำให้เราได้ข้อมูลนั้นแบบ 100% อันนี้ผมก็จะเร่งเกณฑ์ไว้เยอะนะครับเพื่อจะได้เห็นง่ายๆนะครับแต่เมื่อเราเร่งเยอะมันจะมีข้อด้อยคือ มันจะมีการกวนเห็นทุกอย่างพวกคลื่นผิวน้ำมันก็สามารถจับสิ่งนั้นได้เอากระบะไปทับนะครับ เอากระบะไปทับเลยปุ๊บกด select waypoint ได้ mark แล้ว นี่คือการล็อกเป้าโดยระบบเรดาร์ที่อย่างแม่นยำแบบ 100% นะครับมีการคลาดเคลื่อนไหมบอกได้เลยว่ามีการคลาดเคลื่อนแต่คลาดเคลื่อนนั้นไม่ได้มาจากอุปกรณ์มาจากในการลักษณะที่เราวางกาบาดอาจจะ ไม่อย่างเงี้ยมันเคลื่อนไปแล้วเพราะสิ่งมันคือสิ่งเคลื่อนที่นะครับว่ากันไปต่อเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไป